ทัพไทยลั่น ปิดตายชายแดนปอยเปต เตรียมสร้างรั้วถาวร 16 กิโลเมตร ให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่คุณต้องรู้ตอนนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าประตูหลังบ้านที่เราคุ้นเคยกันดี ประตูที่ครั้งหนึ่งเคยเปิดกว้าง เป็นทั้งเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ เป็นทั้งช่องทางแห่งโอกาส และในขณะเดียวกันก็เป็นช่องโหว่ขนาดมหึมาของประเทศเรากำลังจะถูกปิดตายลงอย่างถาวรแล้ว นี่ไม่ใช่การคาดเดา ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือปฏิบัติการครั้งประวัติศาสตร์ คือการปิดตำนานปอยเปตที่ไม่ใช่พาดหัวข่าวธรรมดาธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้า และทุกอย่างจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การสร้างรั้ว ไม่ใช่แค่การกั้นเขตแดน แต่มันคือการเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เจาะประเด็นเดือดจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกมิติ ทุกแง่มุมของปฏิบัติการครั้งนี้ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าปอยเปตไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปดูว่ากองทัพไทยกำลังจะทำอะไร เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าทำไมพื้นที่ที่ชื่อว่าปอยเปตถึงมีความสำคัญมากขนาดนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพคาสิโนที่เรียงราย ตลาดโรงเกลือที่คึกคัก หรือภาพแรงงานข้ามชาติที่เดินกันขวักไขว่ทั้งหมดนั้นถูกครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวของภาพทั้งหมด พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ปอยเปตเปรียบเสมือนเมืองหน้าด่านที่มีสองหน้าเสมอ ในด้านสว่างที่นี่คือศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของไทย มูลค่าการค้าขายผ่านด่านอรัญประเทศปอยเปตในแต่ละปีนั้นมหาศาลนะครับ เป็นหลักหมื่นล้านบาท มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนทั้งสองฝั่ง ทั้งคนไทยและคนกัมพูชา เป็นแหล่งจ้างงาน เป็นพื้นที่แห่งโอกาสสำหรับใครหลายๆ คน แต่ในอีกด้านหนึ่ง ด้านมืดที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น หรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น ปอยเปตก็คือแดนสนธยาดีๆ นี่เอง มันเป็นพื้นที่สีเทาที่เส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่ถูกกฎหมาย และผิดกฎหมายมันบางเหลือเกิน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ชื่อของปอยเปตมักจะไปพัวพันกับธุรกิจสีเทาแทบทุกรูปแบบ ตั้งแต่บ่อนการพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้พื้นที่ฝั่งตรงข้าม เป็นฐานที่มั่นในการหลอกลวงคนไทยจนสิ้นเนื้อประดาตัว การลักลอบขนของหนีภาษี ยาเสพติด การค้ามนุษย์ หรือแม้กระทั่งการลักลอบข้ามแดนแบบผิดกฎหมาย ที่เป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนาน พื้นที่ตรงนี้มันท้าทายการควบคุมของเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดครับ ช่องทางธรรมชาติที่มีอยู่มากมายทำให้การสกัดกั้นเป็นไปได้ยากมาก มันเป็นเหมือนเส้นบางๆ ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ และเส้นบางๆ ที่ว่านี้แหละครับ ที่กำลังจะถูกขีดให้หนาขึ้น ถูกสร้างให้เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ ด้วยน้ำมือของกองทัพไทย ตำนานของปอยเปตในฐานะประตูหลังบ้านที่เปิดอ้าซ่ากำลังจะจบลงแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป แล้วแผนการที่ว่ามันเด็ดขาดแค่ไหน มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันแน่ ผมจะบอกให้นะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การเอาลวดหนามมาขึงๆ แล้วก็บอกว่าเสร็จ ไม่ใช่เลย นี่คือแผนการสร้างปราการที่ถูกคิดมาอย่างรอบคอบที่สุด พลตรีวิทัย ลายถมยา โฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองอย่างหนักแน่น ชัดถ้อยชัดคำเลยนะครับว่า นี่คือภารกิจสำคัญในการรักษาอธิปไตยของไทยทุกตารางนิ้ว เพื่อความปลอดภัยของประชาชนคนไทยทุกคน คำพูดนี้มันคือน้ำหนัก คือคำมั่นสัญญาที่กองทัพกำลังจะทำให้เป็นจริง เรามาเจาะลึกในรายละเอียดกันดีกว่า โครงการนี้มีหัวใจสำคัญอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกคือการก่อสร้างรั้วถาวรตลอดแนวชายแดนในพื้นที่เปราะบางและเป็นช่องทางลักลอบที่สำคัญ ระยะทางยาวถึง 16 กิโลเมตร ย้ำนะครับว่า 16 กิโลเมตร และไม่ใช่รั้วลวดหนามธรรมดาธรรมดา แต่มันคือรั้วที่มีความมั่นคงแข็งแรงสูง ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยเฉพาะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีการตรวจจับที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด CCTV ที่มีประสิทธิภาพสูง หรืออาจจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวติดตั้งควบคู่ไปด้วย พูดง่ายๆก็คือ ใครก็ตามที่คิดจะมาเจาะ มาปีน หรือมาทำลายรั้วนี้ มันไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคือส่วนที่ 2 ครับ และนี่คือตัว game changer ที่แท้จริง นั่นก็คือการตัดถนนเลียบแนวชายแดน ควบคู่ไปกับการสร้างรั้ว หลายคนอาจจะถามว่าแล้วการสร้างถนนมันจะช่วยอะไรได้ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ครับ ที่ผ่านมาปัญหาใหญ่หลวงอย่างหนึ่งของการลาดตระเวนชายแดน คือการเข้าถึงพื้นที่ หลายจุดเป็นป่ารก เป็นพื้นที่ทุรกันดารทำให้การเคลื่อนกำลังพลเข้าไปตรวจสอบหรือสกัดจับเป็นด้วยความล่าช้า พอเจ้าหน้าที่ไปถึง พวกที่ลักลอบเข้ามาก็หนีหายไปแล้ว มันคือการวิ่งไล่จับที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ถนนเส้นใหม่นี้มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง มันจะกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของกองกำลังป้องกันชายแดนทำให้หน่วยลาดตระเวนไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจตระเวนชายแดน สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึงทุกจุดได้อย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมง มันคือการปิดช่องว่าง ปิดช่องโหว่ที่เคยมีมาทั้งหมด ถ้ามีสัญญาณเตือนว่ามีการบุกรุกตรงจุดไหนกำลังเสริมจะสามารถเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้ภายในไม่กี่นาที ประสิทธิภาพในการป้องกันมันจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วเรื่องงบประมาณกับไทม์ไลน์ล่ะ กองทัพไทยประกาศชัดเจนครับ โครงการนี้ได้รับอนุมัติงบประมาณมาเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาลั่นวาจาว่าจะเร่งดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ ใช่ครับ ท่านฟังไม่ผิด ภายในสิ้นปี 2567 นี้ เราจะได้เห็นปราการแห่งใหม่ของไทยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างแน่นอน มันคือความเด็ดเดี่ยว คือความมุ่งมั่นที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลและกองทัพไทยเอาจริงกับเรื่องนี้แค่ไหน นี่แหละครับ คือแผนการทั้งหมดที่จะมาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ชายแดนไทย กัมพูชา บริเวณปอยเปต มาถึงจุดนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการตามนะครับ การกระทำครั้งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่การสร้างรั้วหรือการตัดถนน มันไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้างธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการประกาศอธิปไตยที่ชัดเจนและแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาในพื้นที่บริเวณนี้ มันคือการขีดเส้นใต้ให้ชัดๆเลยว่า ตรงนี้คือแผ่นดินไทย และเราจะไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนก็ตาม มาใช้แผ่นดินของเรา หรือพื้นที่รอบๆแผ่นดินของเรา เป็นฐานในการก่ออาชญากรรม หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยอีกต่อไป มันคือการส่งสารที่ทรงพลังไปยังเพื่อนบ้านและประชาคมโลก ว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับความมั่นคง และอธิปไตยของตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง ภาพของปอยเปตที่เคยเป็นแดนสนธยากำลังจะกลายเป็นแค่อดีต เส้นแบ่งที่เคยคลุมเครือกำลังจะถูกทำให้คมชัดขึ้น ด้วยโครงสร้างทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตา นี่คือเส้นแบ่งระหว่างตำนานที่เคยเป็นกับบทใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันย่อมส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทั้งในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ สังคม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ มันคือการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวของไทย เป็นการบอกไกลๆ ว่ายุคสมัยของการอะลุ่มอล่วยกับปัญหาที่สั่งสมมานาน มันได้จบลงแล้ว ต่อไปนี้ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและกติกาที่ชัดเจน ในแง่สังคมและความมั่นคง มันคือการยกระดับความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน และคนไทยทั้งประเทศ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยใช้ปอยเปตเป็นสวรรค์จะต้องหาที่อยู่ใหม่ การลักลอบขนยาเสพติดหรือค้ามนุษย์จะทำได้ยากขึ้นเป็นพันเท่า มันคือการทวงคืนความสงบสุขและความปลอดภัยกลับมาสู่บ้านของเรา แต่ในแง่เศรษฐกิจเราก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีความท้าทายเกิดขึ้น วิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมากที่พึ่งพาการค้าขายและการข้ามแดนที่เคยง่ายดายกว่านี้ อาจจะต้องปรับตัวครั้งใหญ่ การค้าชายแดนอาจจะต้องเข้าสู่ระบบระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งในระยะสั้นอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับบางกลุ่ม แต่ในระยะยาวแล้ว การจัดระเบียบให้ทุกอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ มันคือรากฐานของความยั่งยืนที่แท้จริงใช่หรือครับ นี่แหละครับ คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมด มันคือการยุติยุคสมัยที่เคยเป็น และเป็นการเปิดฉากความมั่นคงในรูปแบบใหม่ ที่ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนในบริเวณนี้ ชายแดนไทย กัมพูชา บริเวณปอยเปตจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายนี้การปิดตำนานปอยเปตครั้งนี้จะนำมาซึ่งอะไรกันแน่ มันจะนำมาซึ่งความปลอดภัยที่มากขึ้นอย่างที่เราคาดหวัง หรือมันจะนำไปสู่ความท้าทายใหม่ๆ ในรูปแบบอื่นที่รอเราอยู่เบื้องหน้า แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนบนพื้นที่ชายแดนอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้วิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ด้วย สวัสดีครับ